สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ข่าวกีฬาในช่วงนี้จะเริ่มกันที่ในรอบปีนี้ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ใช่ค่ะ
นะครับ ประเทศไทยก็ประสบความสำเร็จมากมายในการเป็นเจ้าภาพซีเกมส์ในแง่ของการแข่งขันนั้นก็คว้าไปมากถึง
อืม
สองร้อยสามสิบสาม เหรียญทอง ถือว่าเป็นสถิติใหม่ ของกีฬาซีเกมส์และได้ครองเจ้าเหรียญทองเป็น สมัยที่ สิบสี่ ด้วยนะครับ
ค่ะ
ไปติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
หากว่าก้าวไปทุกวัน มันคงถึงในสักวัน และแม้ว่าพรุ่งนี้ฉันเข้าใกล้ฝัน just one percent.
ปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยกลับมาเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งแรกในรอบ สิบแปด ปี โดยความยิ่งใหญ่ของทัพนักกีฬาไทยสามารถทวงตำแหน่งเจ้าเหรียญทองมาครองได้สำเร็จตามเป้าหมาย คว้ามาได้ สองร้อยสามสิบสาม เหรียญทอง ครองเจ้าเหรียญทองเป็นสมัยที่ สิบสี่ ทำลายสถิติกีฬาซีเกมส์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เวียดนามเคยทำไว้ ถือเป็นการตอกย้ำความแข็งแกร่งของระบบการพัฒนากีฬาภายในประเทศ ที่เน้นกลุ่มกีฬาสากลเป็นหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเปรียบเทียบกับการแข่งขันครั้งที่ผ่านมาในกัมพูชา ซึ่งไทยจบอันดับที่สอง ชนิดกีฬาที่ทำผลงานได้เกินเป้ามีทั้งหมด สิบแปด ชนิดกีฬา ประกอบไปด้วย ยกน้ำหนัก มวยสากล จักรยาน ฟิกเกอร์สเก็ต สปีดสเก็ต ชอร์ตแทร็ก ยูยิตสู เทควันโด กีฬาทางน้ำ บิลเลียดสนุกเกอร์ แบดมินตัน ยิมนาสติก ยูโด เทเบิลเทนนิส วอลเลย์บอลในร่ม กอล์ฟ มวยไทย เปตอง เจ็ตสกี และวูดบอล และมี สิบห้า ชนิดกีฬาที่ทำผลงานได้ตามเป้า ได้แก่ กระโดดน้ำ วอเตอร์โปโล แคนู รักบี้ เรือใบ ยิงเป้าบิน ปัญจกีฬาสมัยใหม่ เบสบอล ฟอร์บอล อีสปอร์ต ปัญจศีลัต คริกเก็ต ปีนหน้าผา กาบัดดี้ เทคบอล และหมากรุกสากล ผลงานของนักกีฬาไทยทั้งหมดหนึ่งในจำนวน สองร้อยสามสิบสาม เหรียญทอง เป็นความปลื้มปิติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงร่วมการแข่งขันในฐานะสมาชิกของทีมเรือใบทีมชาติไทย ประเภทเรือคิวโบส เอส เอส แอล สี่สิบเจ็ด และทรงแสดงพระปรีชาสามารถร่วมกับทีมนักแล่นใบไทย จนคว้าเหรียญทองมาครอง สร้างความปลาบปลื้มใจมาให้ประสบนิกรชาวไทยอย่างยิ่ง อีกหนึ่งความสำเร็จเป็นของบิวภูริพลบุญสอน เป็นที่กล่าวถึงหลังจากที่คว้า สาม เหรียญทองจากวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร สองร้อย เมตร และผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชาย พร้อมกับสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักกีฬาชาวอาเซียนคนแรก ที่วิ่ง หนึ่งร้อย เมตร ต่ำกว่า สิบ วินาที ด้วยเวลา เก้าจุดเก้าสี่ วินาทีในรอบคัดเลือก ส่วนสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทยยังคงรักษามาตรฐานความสำเร็จที่สุดไว้ได้อย่างเหนียวแน่นโดยกวาดเหรียญรางวัลได้ครบทั้ง สิบสี่ รุ่นที่ส่งแข่งขัน โดยเฉพาะฟีฟ่าธีรพงศ์ศิลาชัยและเวฟวีรพลวิชุมา ที่แสดงพลังระดับโลกด้วยการทำลายสถิติโลกในท่า clean and jerk บนสังเวียนซีเกมหนนี้ ชัยชนะของทีมยกน้ำหนักไทยคว้าไปทั้งหมด เก้า เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดง คือเครื่องการันตีว่าประเทศไทยคือมหาอำนาจกีฬาชนิดนี้อย่างแท้จริง ซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า เป็นการปรากฏตัวของน้องมินิจันเก้าอุดมเพ็ญในวัยเพียง สิบ ขวบ กลายเป็นปรากฏการณ์อายุน้อยที่สุดที่คว้าเหรียญทองกีฬาซีเกมได้ในประวัติศาสตร์การกีฬาไทย ความสำเร็จของเด็กหญิงคนนี้ไม่เพียงเป็นแค่การสร้างสถิติใหม่ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและการเริ่มต้นยุคใหม่ของกีฬาเอ็กซ์ตรีมในไทยที่ได้รับการยอมรับมากขึ้น ซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ปิดฉากลงด้วยความสำเร็จในแง่ของเจ้าเหรียญทอง ที่ทัพนักกีฬาไทยคว้ามาได้ถึง สองร้อยสามสิบสาม เหรียญทอง แต่ความสำเร็จของตัวเลขนี้ไม่ได้บดบังปัญหาเชิงโครงสร้างในการจัดการแข่งขัน ที่เจ้าภาพไทยต้องนำไปถอดบทเรียนครั้งใหญ่ การเปลี่ยนรัฐบาลกระทันหัน และการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก่อนเริ่มงานไม่นาน ส่งผลให้การทำงานขาดความต่อเนื่อง และเกิดดราม่าเรื่องเทคนทำงานชุดเดิมที่เตรียมงานมากว่า เจ็ด เดือน สิ่งนี้สอนให้รู้ว่ามหกรรมกีฬาในระดับนานาชาติ ไม่ควรถูกแทรกแซงด้วยความขัดแย้งทางการเมือง หรือผลประโยชน์ส่วนตัว ขณะที่ธงซีเกมส์ได้ถูกส่งไปยังมาเลเซียได้เป็นเจ้าภาพในครั้งต่อไปในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ประเทศไทยควรใช้โอกาสนี้ในการปฏิรูปการบริหารงานกีฬาให้มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น ตั้งแต่ระดับสมาคมกีฬาไปจนถึงหน่วยงานของภาครัฐ เพื่อให้การเป็นเจ้าภาพในอนาคตมีความสง่างามในทุกมิติ ทั้งในสนามแข่งขันและการจัดการนอกสนาม ความมุ่งมั่นของนักกีฬาอย่างบิวภูริพล หรือความพยายามของเด็กสิบขวบอย่างน้องมินิ คือต้นทุนล้ำค่าที่คนไทยมีอยู่ สิ่งที่ขาดไปมีเพียงการสนับสนุนที่ถูกจุด และการจัดการที่เป็นมืออาชีพในระดับสากลเท่านั้น ที่ทำให้ประเทศไทยยังคงเป็นพี่ใหญ่ของวงการกีฬาอาเซียนได้อย่างภาคภูมิใจสืบต่อไปอย่างมั่นคงและยั่งยืนในระยะยาว ทีมข่าวกีฬา รายงาน
Gonna be a hundred.